สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาตามกันดูสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ มีแค่ประมาณ 3 ชุดหรือเปล่านะคะหรือ 6 ชุดนะคะ ส่วนสูตรเก่านั้นที่ปรับปรุงไปแล้ว 2 รอบนะคะ เขาไม่เข้านะคะพี่ช้างก็ต้องมาหาใหม่นะคะท่านผู้ชม ส่วนใครที่คิดว่าเอ๊ะเหนื่อยแล้วไม่อยากตามก็ไม่ต้องตามนะคะ ก็หากว่าท่านใดที่คิดว่าเอ๊ะมันต้องฟลุกสักวันหนึ่งก็ลองตามดูนะคะ ก็เล่นเพลาๆก็แล้วกันนะคะมาอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชม คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะทีนี้มาบอกวิธีการคำนวณนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะนี่ก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะโซนอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขนำสัตว์ที่เราเอามาตั้งนะคะโซนอันนี้ก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยบน หลักสิบบน หลักหน่วยบนนะคะทีนี้มาดูวิธีการคำนวณนะคะอันนี้นะคะ9บวกกัน3ครั้งนะคะก็เป็น7ค่ะ7 9 7 9 1ค่ะอันนี้จะเป็นหลักสิบขอไปค่ะหลักร้อยบนนะคะ เอา9นี้บวก6นะคะก็เป็น5ค่ะ5 8 1ค่ะ ชนกันที่ตัวเลข1ตัวเดียวนะคะแล้วก็มาตั้งนี้ก่อนนะคะเอามาตั้งก่อน เอา3นี้บวก7ขอไปค่ะเอา3นี้บวก4คงที่นะคะก็เป็น7ค่ะ เดี๋ยวก็เอา2มาบวก9บวก4นะคะบวก6นะคะก็เป็น11ค่ะท่านผู้ชมเป็น1นะคะ1 6ค่ะประมาณนี้นะเอา1 7 1 7 1ค่ะ แล้วก็1 7 1 7 6นะคะมีแค่2คู่นะคะถ้าเป็น2ตัวบนนะคะก็เป็น7 1 7 6ค่ะ แบบนี้นะ2ตัวบนงวดที่2ค่ะ เอา2นี้มาบวกกัน3ครั้งนะคะก็เป็น6ค่ะ6 8 0นะคะเอา2นี้มาบวก1ค่ะก็เป็น3นะคะ3 6 9ค่ะชนกันที่6ตัวเดียวค่ะก็เป็น6ค่ะเอา4นี้บวก4คงที่นะคะท่านผู้ชมก็เป็น8ค่ะเดี๋ยวก็เอา4นี้บวก2บวก4ก็เป็น0นะคะแล้วก็บวก1อีกทีนะคะก็เป็น1ค่ะ1 6นะคะ6 8 1ค่ะ6 8 1 6 8 6นะคะ8 1 8 6ค่ะ อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันมาตั้งนะคะ อย่างนี้ค่ะ เอาหนึ่งนี้บวกกัน3ครั้งนะคะ ก็เป็น3ค่ะ3 5 7ค่ะ เอา1นี้บวก6นะคะ ก็เป็น7ค่ะ7 0 3ค่ะ ชนกัน2ตัวนะคะ งวดนี้นะ งวดนี้มี7กับ3ค่ะ แล้วเอา1นี้บวก4คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น5ค่ะ เอา4นี้บวก1เป็น5นะคะ เอา5มาบวก9เป็น4ค่ะ เอา4มาบวก6เป็น0นะคะ เป็น0 7 5 0ค่ะ แล้วก็7 5 0เอ๊ะมันต้องเป็น05สิเนาะ ขออภัยค่ะ7 5 0 7 7 5 5งวดนี้น่าจะมี4ตัวค่ะท่านผู้ชม7 5 5 3 5 0 3 5 5ค่ะ สองตัวบนนะคะ สองตัวบนก็จะเป็น50 55ค่ะ งวดนี้มาตัวกลับเนาะ ดูสิงวดที่จะออกนี้นะคะท่านผู้ชมงวดที่จะออกนี้เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันมาตั้งเสร็จแล้วก็นี่ก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะส่วนตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะเอา5/45ของลาวพัฒนานะคะก็จะเป็น2ตัวนี้ที่เรามาตั้งนะคะท่านผู้ชม นะ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนค่ะ คำนวณกันเลยนะ เอา9นี้บวกกัน3ครั้งค่ะก็เป็น7ค่ะ9 1ค่ะ แล้วก็เอา9นี้บวก7ค่ะเป็น6ค่ะ6บวก3เป็น9เป็น2แบบนี้ค่ะ งวดนี้ชนกันแค่ ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ อันนี้0บวก4คงที่อีกทีนะคะก็เป็น4ค่ะ แล้วมาเอา4บวก9เป็น3ค่ะเอา3มาบวก6เป็น9ค่ะเอา9มาบวก7ค่ะเป็น6ค่ะท่านผู้ชม6 1นะคะ จับคู่ ก็เป็น9 4 9 4 6ค่ะ9 4 6 9 4 1นะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วน2ตัวบนค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ถ้าเราไม่ได้จับเพิ่มเติมนะคะ เราก็เอาแค่นี้นะคะ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะจับเพิ่มเติมเข้าไป เราก็ลองเอา 1 มาจับดูนะคะ เอา 141 หรือว่า 146 นี้นะคะ หรือว่า 246 หรือ 241 นะคะ ลองจับคู่ดูนะคะ หรือว่าเราจะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ค่ะ สองตัวล่างเนี่ยค่ะ เอา 0 มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอา 9 นี้มาใส่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็เอา 0 มาใส่ตรงนี้ เอา 9 นี้มาใส่ตรงนี้ ก็จะเป็นสี่ตัวโต๊ดนะคะ ลองดูนะคะ หากว่าชอบนะคะ ลองจับดูนะคะ สองตัวล่างของเรามาจับตัวนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ อันนี้วิธีที่เข้านะคะ ขวามือ ซ้ายมือ ซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะท่านผู้ชม กลับเพิ่มบ้างก็แล้วกันนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ